สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ไปซื้อซอง ไอ้นี่มานะครับ แล้วเราก็ได้การ์ดไอ้นี่มา เขาบอกว่าต้องเอาเหรียญขูดมัน แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รู้นะว่าเราจะได้ผลอะไร ใน Blox Fruits
โอเคครับ เดี๋ยวมาลองขูดกัน
ตอนนี้เรามาเข้ากันเลยนะครับ
ครับ
ครับเราก็จะมาพิมพ์โค้ดกัน อย่างแรกเราจะพิมพ์โค้ดนี้เลย แล้วโค้ดนี้เราจะใช้อะไรอีกอะ
ก็พิมพ์2 ครั้งไง
แต่แล้วป๊าบอกว่า
ไม่ก็เอาใหม่ทุกคนได้แล้วไหม
ได้แล้วครับ ทุกคนได้แล้ว
ได้เป็นตัวไหนครับ
นี่มันจะเป็นกล่องสีเขียวเลย
โอเคเปิดดูเปิดดู เป็นอะไรครับมาลุ้นครับ
มันก็ไม่ได้ตั้งสมผล เลย
ใช่ไหม
ได้มา10,000มา
โอ้นี่ครับจากการ์ดนี้นะครับเมื่อกี้นะครับจากการ์ดนี้นะ โอเคเหลืออีกการ์ดหนึ่งครับ นี่ใช่ไหมครับลูกโอเคลุ้นอีกครับ
ผลที่เราได้คือผลแสงนะครับ
ไหนครับอ๋อผลที่ได้เมื่อกี้โชว์หน่อยครับมันคืออะไร
นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้โหบินได้ใช่ไหม
ใช่บินได้ ผมชอบนะผลนี้ครับ
ไหนดูใกล้ๆ
ผมเคยมีแล้ว
โอ้โหสุดยอด จากการ์ดเมื่อกี้นะ โอเค จากการ์ดเมื่อกี้
มันมี2 skill
โอเค
มาเลยครับ
มาอีกการ์ดหนึ่ง
นะครับ
ลองกด
ได้มาแล้ว
มาดูว่าจะได้อะไร
เนี่ย
ได้อะไรบ้าง
ได้
มาดูอีกครับว่า
เราสามารถสุ่มผลได้นี่
ลองดูครับ
อ๋อผลปีศาจเหรอ ผลปีศาจมันยังไม่มาให้เลยนะ ผลใหม่ อ๋อผลใหม่อ่ะ ยังมันไม่มาให้
เดี๋ยวรอก่อน
ตอนนี้มาแล้วมาแล้ว ผลนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับ
ลองดูซิจะได้อะไร
แล้วเราก็จะไปสุ่มกัน
ในผลเมื่อกี้ได้อะไรลูก
ได้ผลควัน
อ๋อ ต้องมาสุ่มอยู่นี่เหรอ
ไม่ ที่มันเป็นแบบเมื่อกี้ก็คือเราใส่โค้ดไง
อ๋อ
นี่แบบไม่นี่
แล้วโค้ดเมื่อกี้ได้อะไรลูก
ในเกม ได้ผลควัน
อ๋อโอเค
สีม่วง แล้วเราก็สุ่มเลย ได้ เก็บไว้ เราเก็บไว้ดีกว่า
โอเค
เราเก็บไว้ครับมันเป็นผลที่ไม่ได้ใช้งาน
โอเคมาสรุปบ้างลูกสรุป วันนี้ผมไปซื้ออะไรมา
ผลปีศาจเป็นซองนะครับ
เออ
เป็นแบบซอง
โอเค แล้วก็เขาให้อะไรมาในซอง
ก็ให้แผ่นนี้มานะครับ
ให้เรามาเติมใช่ไหมครับ
ใช่คุ้มอ่ะ
โอเค
ผล ล็อกเก็ต
ครับของ Blox Fruits อ่ะฝากช่องด้วย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด มีอะไรอีกไหม
ช่องหนูอะไรช่องหนูน่ะ
Noah Hungry
โอเคเดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับ บ๊ายบาย
มันมีแบบกล่องอยู่นะครับทุกคน แต่มันแพงเกินไป
<laughs>
750 บาท
750ไปเหรอโอเคเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวไปซื้อครับ